สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันอีกครั้งนะคะกับวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ เรียนคอมกับครูปาค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยค่ะ เนื้อหาในบทเรียนนี้นะคะ จะแบ่งเป็น 2 หัวข้อใหญ่ด้วยกันก็คือ 1. ข้อมูลส่วนตัวและ 2. อุปกรณ์เทคโนโลยีในชีวิตประจำวันนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เรามาอยู่ในเรื่องของข้อมูลส่วนตัว ก่อนอื่นนะคะ ครูปาก็อยากจะถามนักเรียนว่า นักเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับเพื่อนๆในห้องของเรากันบ้างคะ เช่น ชื่อเล่น วันเกิด สีที่ชอบ หรืออาหารที่ชอบ ค่ะ เหล่านี้คือข้อมูลส่วนตัวของเราและของเพื่อนนะคะ ที่เราจะทราบ ข้อมูลส่วนตัวคืออะไร ข้อมูลส่วนตัวก็คือข้อมูลที่แสดงความเป็นตัวตนของเรานั่นเองค่ะ เช่น ชื่อนามสกุล เลขที่บัตรประชาชน ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ เลขที่บัญชีธนาคาร จำนวนเงินในบัญชีธนาคาร หรือแม้กระทั่งชื่อบัญชีผู้ใช้งาน หรือรหัสผ่านนะคะ จากที่ครูปาได้กล่าวมาว่าข้อมูลส่วนตัวต่างๆ เราก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยที่จะให้คนอื่นได้รับรู้หรือรับทราบข้อมูลส่วนตัวของเราด้วยนะคะ ซึ่งความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวเป็นสิ่งที่ทุกคนนะคะ และทุกเว็บไซต์ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะ หากข้อมูลส่วนตัวของเราถูกมิจฉาชีพในโลกอินเทอร์เน็ต หรือที่เราเรียกกันว่าแฮกเกอร์นะคะ ขโมยไปก็จะเกิดผลกระทบอย่างมากมายนะคะ เหมือนที่นักเรียนเห็นในข่าวนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูอันตรายจากการเผยแพร่ข้อมูลนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่า phishing นะคะ ก็คืออันตรายทางอินเทอร์เน็ตอย่างหนึ่งนั่นเองนะคะ เช่น มักจะมาในรูปแบบของการปลอมแปลงอีเมล ข้อมูล หรือมาให้เรา เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวนะคะ เช่น หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน หมายเลขบัตรเครดิต หมายเลขประจำตัวผู้ใช้นะคะ หรือรหัสผ่านนั่นเอง ดังนั้นนะคะ เราผู้ที่ใช้อินเทอร์เน็ตจำเป็นต้องตั้งรหัสผ่านเพื่อปกป้องข้อมูลของตัวเองและสำหรับเป็นการยืนยันตัวตนนะคะ ซึ่ง รหัสผ่านนี้นะคะ จะต้องเป็นความลับมีเพียงแค่เรา คนเดียวเท่านั้นนะคะที่ทราบ ต่อไปนะคะ แบบฝึกหัดในสัปดาห์นี้นะคะ จะให้นักเรียนนะคะมาช่วยกันเขียนประวัติส่วนตัวของตัวเองนะคะ มีอะไรบ้าง ก็จะมีชื่อนามสกุลนะคะ ชื่อเล่น วันเกิด น้ำหนัก ส่วนสูง เชื้อชาติ สัญชาตินะคะ สีที่ชอบ งานอดิเรก อาหารที่ชอบ ผลไม้ที่ชอบ ความสามารถพิเศษ และวิชาที่ชอบนั่นเองนะคะ โดยให้นักเรียนทำลงในใบงานที่ครูปาจะส่งให้ในกลุ่มไลน์นะคะ เรามาดูหน้าตาของใบงานในสัปดาห์นี้กันนะคะ ประวัติส่วนตัวให้นักเรียนเขียนชื่อนามสกุลชื่อเล่นนะคะ ข้อมูลตามนี้นะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถที่จะพิมพ์ลงในโทรศัพท์เลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะเขียนลงในกระดาษหรือสมุดก็ได้นะคะ แล้วตกแต่งให้สวยงามนะคะ จากนั้นอย่าลืมนะคะ เมื่อถ่ายภาพมาส่งครูปาแล้วอย่าลืมพิมพ์ชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ สัปดาห์นี้ก็หมดเวลาของครูปาแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ